ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมบุญในงานวันอาสาฬหบูชา วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอเชิญร่วมทำบุญถวายทาน รับฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศรีโล ร่วมปฏิบัติบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และในช่วงเย็น ขอเชิญร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น รับฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศรีโล และร่วมเวียนเทียน น้อมบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัย ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดป่ามงคลธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ขอพระบารมีแห่งพระรัตนตรัย จงช่วยปกปักรักษาให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขสมหวังดังปรารถนาทุกๆประการ กันทุกท่านทุกคนทุกดวงจิต ด้วยเทอญ